แต่งหน้าให้น้อง
Makeup
อ๋อ
เป็นไง
เป็น
makeup
บ้างฮะ
ค่ะ
ไงบ้างคะ
ทำไมต้องแต่งให้เองพี่
ๆก็แม่ทำอะไรได้ก็ทำค่ะ ค่ะแล้วก็ถามความสมัครใจเขาอะค่ะว่าอยากจะไปแบบทำกับทีมโรงเรียนหรือว่าจะทำไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเป็นครั้งแรกของพี่แอฟเลยไหมครับที่แบบจริงจังกับน้องที่แบบแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆไม่ค่ะอย่างเวลาเขาไปสอบบัลเลต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแต่งหน้าเราก็เคยทำให้เขาค่ะเวลามีโชว์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าอ๋อรู้แล้วว่าเฮ้ยเด็กๆเขาก็มีงานแบบนี้กันหลายงานเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โชคดีแม่มี skill อยู่บ้าง <chuckles> ไม่หรอกแล้วเราก็อยาก คือเราก็อยากมีรูปแบบ ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารูปนี้ก็จะเก็บไปอีกนานเราก็ เนาะคือเราก็เคยมีประสบการณ์แล้วที่แบบตอนเด็กๆกลับไปดูรูปแล้วแบบตาเขียวตาม่วงอะไรอย่างเงี้ย
เขา บอกตาฝา
ใช่
แล้วเขาให้คะแนนคุณแม่เท่าไหร่ครับได้ถามมาไหมครับเนี่ย
ค่ะ เฮ้ยเขาชอบค่ะแม่ทำอะไรเขาก็ชอบหมด
จริงๆเขามีแนะไอ้เขาจะ request ไหมว่าอยากได้แบบนี้อยากเป็นโทนนี้อะไรเงี้ย
ไม่ไม่เลยค่ะเขาใจค่ะเขาเห็นแม่อยู่กับเครื่องสำอางทุกวัน <chuckles> ค่ะ
เออ
อย่างนี้จองตัวทุกงานเลยไหมคะพี่แอฟต้องแต่งให้ทุกงาน
ก็ถ้าทำได้ถ้างานไม่ได้เป็นทางการนะก็ทำได้ค่ะแต่ถ้าเกิดงานแบบ สุดท้ายถ้ามันเป็นงานอิเวนต์หรืองานอะไรแอฟก็ไม่ได้อยู่ดีค่ะ
ก็คือถ้างานไม่ใหญ่มากนวีก็ได้อยู่
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่แอปได้อยู่
แบบนี้เขา
ได้ค่ะ <chuckles>
แบบนี้เขามีแบบให้สอนไหมแม่แบบ
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่
สอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม
ไม่ค่ะอันนั้นอาจจะเป็นช่วงแบบเล็กมากๆอะเขาก็อยากทำแต่ว่าพอโตขึ้นมาคือเราไม่ได้ไปสนับสนุนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยไม่ได้เป็นเด็กที่แบบชอบแต่งหน้าหรือเล่นเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตอนเด็กๆเขาอาจจะดูแบบว่าเป็นบอยๆแต่พอโตขึ้นมาเขารักสวยรักงามมาก
ใช่
มีความหวาน
แค่ไหนอะ
ก็ดีขึ้นหมายถึงว่ารักสวยรักงามมากขึ้นแต่ว่าไม่ก็ยังห้าวๆอยู่ค่ะ
เออแสดงว่าต่างจาก พี่แอฟเลย
ก็ค่อนข้างต่างแต่อาจจะเป็นแค่ในบางเรื่องคือเขาอาจจะชอบแต่งตัวชอบ match ชุดชอบแบบคือดูมีความเป็นแฟชั่นมากกว่าแม่อะไรเงี้ย
เออ
เขาสนุกในการแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้อยากจะแบบแต่งหน้าทำผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออย่างนี้พี่แอฟด้วยความที่ต้องเลี้ยงลูกในวัยนี้เราต้องไปหา reference ไหมหรือว่าจะต้องปรับตัวตามเขายังไงบ้าง
โอ้โฮโจทย์ใหม่มีทุกวันเลยค่ะแล้วก็ช่วยๆกันแก้กันไปคือไม่ใช่แอฟคนเดียวคือมีทีมที่ช่วยเลี้ยง
มีทีมด้วย
คือที
เป็นทีมเลยเหรอพี่แอฟ
ก็คือครอบครัวนั่นแหละค่ะก็ช่วยๆกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีเราก็คิดวิเคราะห์แบบแยกแยะปัญหาของลูกไม่ถูกเหมือนกันเราก็ต้องการเสียงอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างณตอนนี้ที่แบบพี่แอฟแบบเป็นห่วงเขามากที่สุดคืออะไร
ในวัยณวันเนี้ย
ในวัยเขาอะ
ในวัยเขาเหรอคะตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาเพิ่งเปลี่ยนย้ายโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นช่วงแบบกำลังจะโตค่ะ
คือที่เราเป็นห่วงกลัวเขาโตแล้วแบบว่าเหมือนแบบจะติดเพื่อนอะไรอย่างงี้มากกว่าไหมพี่แอฟ
ติดก็ได้ถ้าเกิดว่ามันไปนำไปสู่สิ่งดีๆอันนี้ก็โอเคคือมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบเปลี่ยนถ่ายเขาเพิ่งย้ายโรงเรียนเราก็จะเป็นห่วงเรื่องความลงตัวต่างๆทั้งการเรียนทั้งเพื่อนทั้งอะไรมันหลายๆเรื่องค่ะ
ทุกเรื่องเขาเล่าสู่เราฟังหมดไหมแอฟ
บางเรื่องก็เล่าเองบางเรื่องก็ต้องถามค่ะ
อา ส่วนใหญ่ทำเวลาแอฟเป็นห่วงแอฟจะถามเรื่องอะไรมากที่สุดอะ
เรื่องเรียนสิคะ
เรื่องเรียน
<laughs> เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องเล่นเขาจะเล่าเองค่ะ <laughs> หรือว่าเป็นเรื่องโชว์เรื่องแข่งกีฬาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าชมรมทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบเล่าอยู่แล้ว
แสดงว่าเป็นเด็กกิจกรรม
เวลา
ในกิจกรรมค่ะ
มาก
เวลาเขามีปัญหาอะไรเขาจะมาปรึกษาเราไหมแอฟหรือว่าเขาจะแบบ
อ๋อปรึกษาค่ะเพราะว่า คือเราเลี้ยงเขาเหมือนเราเป็นพี่สาวเหมือนเราเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะถ้ายกเว้นเวลาดุก็จะเป็นแม่แม่
<chuckles> ส่วนใหญ่ปรึกษาเรื่องอะไรมากที่สุดเรื่องเพื่อน
ค่ะ ก็ทุกอย่างเลยค่ะหรือว่าอะไรที่เขาเจอแบบที่เขาไม่เคยเจอในแบบว่าชั้นเรียนที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้เหมือนเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆเพื่อนเยอะขึ้นเจอผู้คนเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากเรื่องกิจกรรมมีเรื่องอะไรที่ฉายแววเป็นพิเศษไหมคะพี่แอฟ
ก็วิชาการเขาก็ค้นพบอะไรที่เขาแบบสนใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลขวิทยาศาสตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยจากตอนเล็กมันยังไม่มีใช่ไหมคะพอตอนนี้มันเริ่มมีแล้วเขาก็เฮ้ยเขาชอบเราแม่ก็ดีใจ
เออ
<laughs> ก็พยายามแบบสนับสนุนเขาโดยที่ไม่ได้กดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องเริ่มบอกอย่างครับพี่ว่าความฝันของหนูคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเริ่ม
ๆอยากเป็นอะไร
โอ้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่า ก็อย่างที่บอกเขาเริ่มสนใจอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสมมุติเขาสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์การทดลองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่ไม่ใช่สายวิทย์เลยแต่เราก็แบบพยายามแบบว่าเฮ้ยทำให้มันสนุกให้เขาแบบชอบต่อไปอย่างเงี้ย
เจมส์ครับขออนุญาตถามถึงที่ไปร่วมงานวันเกิดคุณปู่
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศต่าง
อ๋อก็น่ารักอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่ปกติก็ไปหาคุณปู่เรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้เจอพร้อมหน้าพร้อมตานี่ก็ได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
ได้เตรียมของขวัญอะไรไปให้ไหมครับพี่แอฟ
วันนั้นก็ไปแต่เค้กค่ะ
อ๋อ
ค่ะเค้กได้เข้าไปกราบคุณปู่ค่ะ
ๆดูเขา
กับปีใหม่กับปีใหม่ล่ะคะมีไหมคะ
ปีใหม่ก็เขียนการ์ดไปตามประสาเด็ก
ตามภาษา
ใช่ค่ะเพราะก็คุยกันตลอดกับคุณปู่คุณปู่ก็คือเขามีทุกอย่างแล้วอะเขาก็ความสุขของคุณปู่ตอนนี้ก็คืออยู่กับลูกกับหลานเนี่ยค่ะมันก็คงเป็นเหมือนๆกัน
ดูเขาขี้อ้อนคุณปู่นะครับใช่ไหม
เขาถามบ่อย
อาจจะเป็นเพราะว่าก็สนิทกันมากๆมั้งคะหมายถึงว่าก็ตอนเล็กๆก็โตคุณปู่ก็เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ มันคือความผูกพันที่แอฟรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันแบบโอ้โฮทุกอาทิตย์จริงๆขนาดนั้นแต่ว่า ยังไงก็ต่อกันติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณปู่ได้แบบว่าฝากอะไรพี่แอฟไหมนะว่าเออแบบอยากให้น้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอยากมีบ้างไหม
ไม่ได้จะไปไหนอะไม่ได้ปา <laughs>
ไม่หมายถึงว่าแบบว่า
ไม่หมายถึงว่าอย่างเรื่องตอนนี้เปลี่ยนโรงเรียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
มีเรื่องอะไรเงี้ยเขาที่มีถาม
ห่วงอะไร
อ๋อ
ไหมฮะ
กับเรา
ไม่ เขาแอฟว่าไม่ได้มีอะไรเฉพาะเจาะจงค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าโดยรวมแอฟว่าคุณปู่ก็ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างอะก็ไว้ใจค่ะไว้ใจว่าถ้ามีอะไรแอฟปรึกษาคุณปู่แน่นอนค่ะ
หรือว่าในแง่ก็คือคุณปู่ก็ตามใจหลานเต็มที่
ในแง่โรงเรียนก็ตามใจแอฟนะไม่ตามใจหลานเพราะแอฟเลือก
เออ แล้วถ้าในแง่ที่แบบว่าพออาหลานไปอ้อนนี่คุณปู่ก็คืออนุมัติอนุมัติ
<laughs> ก็ค่ะแต่ว่าปัจจุบันหลานก็ไม่ได้ขออะไรค่ะหมายถึงว่าก็เจอกันก็
อา
happy กันก็แค่นั้นเองค่ะ
จริงๆท่าน
ถ้างั้นแสดง
spoil ไหมฮะพี่แอฟ spoil หลานไหม
ถ้าขอก็คง spoil อะค่ะแต่ว่าก็หลานก็ไม่ได้ขออะไรค่ะ
แอฟตั้งแสดงว่าเวลามีเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆอาจจะต้องคุยกับคุณปู่ก่อนหรือแอฟจะต้องปรึกษาคุณปู่ก่อนอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ต้องหรอกค่ะแต่ว่าเราก็อยากค่ะเราก็อยากคุยอยากปรึกษากับท่านถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ย
ในฐานะเป็นผู้ใหญ่นะคุณปู่
ใช่ใช่ค่ะก็คือบางอย่างก็ถามความเห็นบางอย่างก็แจ้งอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่เรื่องค่ะ
โอเคครับแอฟขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ